สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเนื้อหาดีมากๆ เกี่ยวกับ Habit Millionaire นะครับ คนสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหนกัน ซึ่งวันนี้โอป้าจะสรุป สี่สิบ นิสัยที่คนสำเร็จเขาทำกัน คุณสามารถทำตามได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง จงเขียนเรื่องราวของคุณสมัย ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีการมองสิ่งต่างๆ สิ่งเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนไป โลกที่คุณได้รับผลลัพธ์ในวันนี้ก็มาจากการเขียนเรื่องราวของคุณ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวจำไว้เลยว่าคุณเป็นผู้เขียนบท ผู้กำกับ และนักแสดงนำของชีวิตคุณ ดังนั้นถ้าคุณไม่ชอบอะไรก็ตามในชีวิต ผู้คนสภาพแวดล้อมก็แค่เปลี่ยน เปลี่ยนบทของคุณซะ แล้วคุณเนี่ยก็จงใจสร้างทุกสิ่งที่คุณต้องการขึ้นมา จำไว้ว่าอดีตเนี่ยจะเป็นอย่างไรมันไม่สำคัญครับ มันสำคัญที่ว่าทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมา มันคือโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็เลือกชีวิตของคุณเอง และเชื่อเถอะครับว่าคุณเลือกชีวิตของตัวคุณเองได้ตลอดเวลาและตลอดทั้งชีวิต แต่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเป็นอะไร และคุณจะทำอะไร ข้อที่สอง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ความมีวินัยในตัวเองและความมุ่งมั่น หากวันนี้คุณเริ่มต้นทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ ก็ให้คุณทำสิ่งเล็กๆในวิถีทางที่ยิ่งใหญ่ในแบบคุณ การมีวินัยในตัวเองหมายความว่า คุณกำลังทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำ โดยไม่ได้มีคำว่าฉันชอบและฉันไม่ชอบ และไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์อะไรก็ตาม อยากทำหรือไม่อยากทำ คุณจะไม่มีอารมณ์นี้แล้ว คุณจะสังเกตเห็นว่าคนที่มีผลลัพธ์น้อย หรือคนที่ล้มเหลวเนี่ย เขาจะมีข้ออ้าง ฉันไม่มีอารมณ์หรอกวันนี้ ฉันไม่รู้สึกว่ามันจำเป็นนะ เป็นต้น เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีคำว่าชอบ ไม่ชอบ มีอารมณ์หรือไม่มีอารมณ์ แต่คุณจะฝึกจนเป็นคนที่มีวินัยในตัวเอง รู้ว่าต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นหากคุณจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แต่ตัวคุณเองยังไม่ค่อยมีวินัย แบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะมั่นใจในผลลัพธ์ได้ เพราะหากคุณมีวินัย ความสม่ำเสมอก็จะเกิดขึ้น และความสม่ำเสมอนี่แหละครับ ทำให้คุณมั่นใจและวางใจในผลลัพธ์ เมื่อคุณลงมือทำอะไรสักอย่างในชีวิต ข้อสาม จงรับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพสูงสุดของคุณจะเริ่มต้น เมื่อคุณมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครเนี่ยมาเตะมาดันคุณครับ คนเดียวที่จะรับผิดชอบโปรเจกต์ชีวิตคุณได้ก็คือตัวคุณเอง ไม่ใช่เจ้านาย ไม่ใช่คู่ชีวิต หลายคนเนี่ยฝากชีวิตไว้กับพ่อแม่ เพื่อน เจ้านาย ลูกน้อง ลูกค้า เพราะฉะนั้นเลิกโทษทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิต เมื่อนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปเอง การลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองก็คือ การที่คุณบอกว่าฉันจะเข้ามาเป็นผู้กำหนดและจัดการกับชีวิตฉันเอง ในฐานะตัวละครหลักของเรื่อง อย่างที่บอกข้อหนึ่งนะครับ คุณเป็นผู้กำกับ นักแสดงนำ และเป็นผู้เขียนบทนะครับ แทนที่จะคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อในโศกนาฏกรรมของสังคม เศรษฐกิจ แต่คุณกลับคิดว่าฉันรับผิดชอบตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ คุณจะไม่มัวแต่โทษใคร โทษสิ่งอื่น ไม่ได้หมายความว่าให้โทษตัวเองนะครับ แต่ให้คุณรับผิดชอบกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณจริงๆ ข้อสี่ ตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง เวลาที่เจอปัญหาคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าชีวิตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยในโลกภายนอก สังคม เศรษฐกิจ แต่คุณจะถามตัวเองว่าฉันจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้ว ชีวิตของฉันฉันกำหนดเอง ฉันมุ่งแก้ปัญหาไม่ใช่เพ่งโทษแต่ปัญหา ฉันยอมรับความจริงว่าในแต่ละสถานการณ์ย่อมมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ และคุณจะไม่พยายามโทษนี่นั่น และคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ตัวเองรู้สึกถูกทำร้ายตลอดเวลา เขามักจะโทษทุกคนครับ ยกเว้นตัวเอง และคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกอยู่เสมอ ข้อห้า จงสร้างทางเลือกและทำการตัดสินใจซะ และทำการตัดสินใจให้เด็ดขาด ชีวิตของคุณจะเป็นผลมาจากการตัดสินใจของคุณเอง คุณเลือกความคิดและความรู้สึกได้ และที่สำคัญหลังจากที่คุณเลือกแล้วต้องตัดสินใจที่จะให้มันเป็นไปอย่างนั้น ทัศนคติของคุณบวกกับการตัดสินใจของคุณเท่ากับชีวิตของคุณ ข้อหก คนสำเร็จเขารู้ดีว่าระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนอง มีเสี้ยวเวลาเล็กๆ ที่เขามีอิสระในการเลือกตอบสนองด้วยตัวเอง หมายความว่าแม้คุณจะควบคุมปัจจัยภายนอก และสถานการณ์ที่รายล้อมตัวคุณอยู่ไม่ได้ก็ตาม แต่คุณมีสิทธิ์ตัดสินใจที่จะเลือกการตอบสนอง และเลือกวิธีเผชิญหน้ากับปัจจัยภายนอกเหล่านั้น ซึ่งการตัดสินใจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณในภายหลังแน่นอน ข้อเจ็ด หากคุณต้องการปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้น สิ่งแรกที่คุณควรจะทำก็คือ ปรับปรุงความคิดของตัวเอง ความคิดของคุณจะทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นจริง ดังนั้นคุณจะต้องควบคุมความคิดให้ได้ ถ้าควบคุมความคิดได้ก็เท่ากับว่าคุณควบคุมชีวิตและโชคชะตาให้อยู่ในมือได้ ดังนั้นคุณต้องคอยเฝ้าสังเกตการความคิด และคอยถามตัวเองในใจว่า ฉันเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ และแน่นอนว่าเมื่อคุณถามมันบ่อยๆ คุณแทบจะไม่มีวันคิดลบเลย เพราะคุณได้สังเกตการและจับมันแล้วว่าตอนนี้คิดลบหรือว่าคิดบวก ดังนั้นอย่าขังตัวเองไว้กับความคิดในด้านลบ พยายามแทนที่ด้วยความคิดเชิงบวก บอกกับตัวเองในใจเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ทุกวินาทีที่เราพยายาม ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่นอน ข้อแปด จงเลือกความคิดของตัวคุณ ตัวคุณในวันนี้มาจากความคิดของคุณที่พามา วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณว่าจะพาไปทางไหนกันแน่ จงฝึกที่จะเป็นคนคิดบวก คนที่คิดบวกไม่ได้เป็นคนที่เพ้อฝัน เพราะเขาคิดและเขาลงมือทำ แต่ถ้าคิดและไม่ลงมือทำ นั่นเรียกว่าเพ้อฝันครับ ข้อ เก้า คุณจะต้องควบคุมความคิดให้อยู่ในสมดุล ความคิดกำหนดอารมณ์ อารมณ์กำหนดพฤติกรรม พฤติกรรมกำหนดการกระทำ ความคิดของคุณจะขึ้นอยู่กับความเชื่อในชีวิต ถ้าคุณไม่ชอบสิ่งที่คุณได้รับมา คุณก็ควรมองสิ่งที่ส่งออกไป ทุกอย่างในชีวิตสร้างจากความคิด ความคาดหวัง และความเชื่อของคุณเอง ดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อได้ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์แบบใหม่ คนที่เขาฝึกคิดบวก มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อจะได้ลงมือทำอย่างดีที่สุด ข้อ สิบ ความเชื่อของคุณคืออะไร คำถามนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าความเชื่อเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความเป็นจริง ผลลัพธ์ของคุณสะท้อนมาจากความเชื่อของตัวคุณเอง คุณไม่ได้มองโลกจากสิ่งที่มันเป็น แต่คุณมองผ่านเงื่อนไขที่คุณสร้างขึ้น การรับรู้ของคนเราเป็นแค่การประมาณความจริงเท่านั้น สิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นความจริง มีผลต่อการกระทำของเรามากกว่าความจริงที่มันเป็นซะอีก เพราะว่าเราทุกคนมองโลกผ่านเลนส์ความเชื่อของตัวเราเอง ข้อ สิบเอ็ด จงทิ้งความเชื่อที่เป็นข้อจำกัดของคุณไปซะ เช่น คนเราจะมีความสุขได้อย่างไร ถ้าชีวิตต้องเผชิญกับปัญหา ทำไมชีวิตลำบากจัง มีแต่คนอ่อนแอเท่านั้นที่แสดงความรู้สึก โอกาสมันมีแค่ครั้งเดียว เงินหายาก ไม่มีใครรักฉันเลย ฉันทำไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอก แต่เปลี่ยนใหม่ให้คุณพูดคำเชิงบวกที่เป็นความเชื่อที่ทรงพลัง เช่น ชีวิตฉัน ฉันลิขิตเอง ถ้าเราไม่ยอมก็ไม่มีใครทำร้ายเราได้ ชีวิตเรานั้นมันยิ่งใหญ่มาก ทุกอย่างจะดีขึ้น ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ข้อ สิบสอง คุณจะต้องยอมรับในกฎเกณฑ์ของชีวิตที่ว่า ชีวิตคนเรามีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไป คุณจะรู้สึกแย่น้อยลงเวลาที่เผชิญหน้ากับปัญหา เมื่อเราอยู่ในช่วงชีวิตที่มืดสนิท อีกสักวันมันก็ต้องดีขึ้น คุณจะต้องเป็นคนที่รู้จักมองโลกในด้านบวก ในสถานการณ์ที่เลวร้าย เชื่อสิว่าจะต้องมีด้านบวกซ่อนอยู่แน่ๆ ถ้าคุณยอมใช้เวลาทบทวนและค้นหามัน ไม่สำคัญว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิต มันสำคัญที่ว่าคุณตอบสนองกับสิ่งที่คุณเจออย่างไรมากกว่า ข้อ สิบสาม ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอยู่ที่คุณเลือกจะมองเท่านั้น คนที่มองโลกในแง่ร้าย เป็นคนประเภทที่แม้โอกาสมาเคาะประตูถึงหน้าบ้าน ก็ยังจะบ่นว่าใครมาเคาะประตูเสียงดัง เพราะฉะนั้นคนที่มองโลกในแง่ดีเขาจะมองเห็นแต่โอกาส เรื่องร้ายๆที่คุณเคยประสบพบเจอในชีวิต จำไว้เลยว่ามันล้วนมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองเห็นมันหรือเปล่า จากมุมมองไหน หากเราเนี่ยมองในมุมมองเป็นลบ เราก็จะไม่เคยเห็นโอกาสของมันเลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกในเรื่องของการให้มุมมอง ให้ความหมายที่ดีกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่คุณจะได้เจอ ข้อ สิบสี่ จงอดทนและอย่าล้มเลิกเป็นอันขาด ข้อ สิบห้า มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จก็คือ ความกลัวที่คุณจะล้มเหลว จริงอยู่ที่ว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องที่แย่มากๆ แต่เลวร้ายยิ่งกว่า ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวเลย ทุกความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เพราะมันจะทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตมากขึ้น ข้อ สิบหก คุณจะต้องรู้จักปล่อยวางเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงและความสับสนวุ่นวาย การเต็มใจยอมรับและการปล่อยวางกับสภาวะที่อึดอัดทำให้เราลำบากใจก็จริง แต่มันก็คุ้มมากเพื่อแลกกับความฝันของเรา คุณจะต้องสร้างอุปนิสัยในการบังคับตัวเองให้ได้ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไร จะต้องรู้จักนิ่งและสุขุม ในช่วงเวลาที่ต้องรู้สึกอึดอัด คุณจะต้องกล้าทำบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นเขาทำกันไม่ได้ ข้อ สิบเจ็ด จงโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่คุณขาด เวลาที่มืดมิดในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณจะต้องจดจ่อก็คือ การมองหาทางแก้ปัญหา การมองหาแสงสว่างในชีวิต คุณไม่ต้องไปใส่ใจกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการหรอก คุณจะต้องคิดถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการจะดีกว่า คิดถึงตอนนี้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆกันแน่ ข้อ สิบแปด วาจาของคุณเป็นประกาศสิทธิ์ หากคุณพูดอย่างไรกับตัวเองอยู่เรื่อยๆ มันก็จะทำให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ คำพูดของคนเรามีพลังมหาศาลแฝงอยู่ คำพูดที่เราเคยพูดถึงสิ่งที่คุณประสบมา จะทำให้คุณได้ประสบกับสิ่งนั้นอีก คุณพูดอะไรคุณจะได้รับอย่างนั้น คุณจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณพูดเสมอ ข้อ สิบเก้า หากคุณทำอะไรซ้ำๆ ย้ำๆ สิ่งนั้นไม่ใช่การกระทำ แต่เรียกว่าอุปนิสัยต่างหาก หากอยากสร้างชีวิตใหม่ จะต้องทำบางอย่างซ้ำๆ จนกลายเป็นรูปแบบ ทำซ้ำจนกว่าจะกลายเป็นรูปแบบให้ได้ และสิ่งนั้นจะสร้างความร่ำรวยให้กับคุณ ข้อ ยี่สิบ จงรู้จักตัวเองให้มากที่สุด ด้วยการตอบคำถามนี้ ความฝันของคุณคืออะไร เมื่อวาระสุดท้ายของคุณมาถึง สิ่งที่คุณจะเสียใจมากที่สุด หากยังทำไม่สำเร็จคืออะไร ถ้าเงินและเวลาไม่ใช่ข้อจำกัดในชีวิตคุณ คุณอยากจะทำอะไร แรงจูงใจในการดำเนินชีวิตคุณคืออะไร ข้อจำกัดในชีวิตคุณคืออะไร ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณมันคืออะไร ผลงานที่คุณทำได้ดีที่สุดคืออะไร คุณรู้ได้อย่างไรว่าผลงานนั้นเป็นผลงานที่ดีที่สุด คุณภูมิใจในชีวิตของคุณอย่างไร คุณอธิบายความเป็นตัวคุณได้อย่างไร งานที่คุณทำทุกวันนี้ คุณรู้สึกสนุกกับส่วนไหนน้อยที่สุด งานที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ คุณรู้สึกสนุกกับส่วนไหนมากที่สุด คุณมักจะผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องใด ยี่สิบเอ็ด คุณค่าสูงสุดสี่ประการของคุณที่คุณจะต้องนิยามให้กับตัวเอง การรู้จักคุณค่าของตัวเอง คุณจะต้องดึงเอาสิ่งที่ต้องการเข้ามาในชีวิต ถ้าชีวิตทุกวันนี้ของคุณแตกต่างกับคุณค่าที่คุณต้องการอย่างมาก คุณก็จะมีความทุกข์และเครียดในการดำเนินชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณค้นพบคุณค่าของตัวเอง คุณจะเข้าใจว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่กับสิ่งที่คุณทำ เมื่อเป้าหมายในชีวิตสอดคล้องกับสิ่งที่คุณให้คุณค่า จะสังเกตได้เลยว่าคุณจะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จในระยะเวลาที่สั้นมากๆ และจะไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นเลย จงค้นหาคุณค่าที่สำคัญที่สุดในชีวิต ที่ทำให้คุณมีความสุข ราบรื่น และเติมเต็ม เขียนรายการออกมาทั้งหมด สิบ คำ จากนั้นพิจารณาว่าอะไรคือคุณค่าที่คุณให้ความสำคัญ อย่างน้อย สี่ ข้อ และนั่นล่ะ เป็นคุณค่าที่สำคัญที่สุดของตัวคุณ ยี่สิบสอง จงรู้จักจุดแข็งของตัวเอง ผู้ชนะคือคนที่รับรู้ถึงพรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานให้ และทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาพรสวรรค์ให้เป็นความเชี่ยวชาญ คนส่วนมากเนี่ยมักจะไปโฟกัสที่การพัฒนาจุดอ่อน แต่คุณจะพัฒนาทุกอย่างจากจุดแข็งครับ จงระบุคุณสมบัติส่วนตัวแล้วก็จุดแข็งในการทำงาน ที่คุณคิดว่าดีที่สุดของคุณมาห้ารายการ จุดแข็งที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณมันคืออะไร ยี่สิบสาม ความสำเร็จของคุณที่ผ่านมาในชีวิตมันคืออะไร จงให้เกียรติความสำเร็จที่ผ่านมาของตัวเอง ให้คุณระบุว่าตั้งแต่เด็กจนโต คุณมีอะไรบ้างที่คุณมองว่าเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณเขียนมันออกมา คุณจะเริ่มเห็นว่าคุณเก่งมากมาย คุณทำได้เยี่ยมมาก ให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง ชื่นชมตัวเอง และดื่มด่ำความรู้สึกนี้จากการประสบความสำเร็จในทุกครั้งของชีวิต ยี่สิบสี่ จงเขียนเป้าหมายว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต แผนหนึ่งปี ห้าปี สิบปี จากนั้นใส่ระยะเวลากำหนดเส้นตายให้กับแต่ละงานและแต่ละโปรเจกต์ด้วย ยี่สิบห้า หากคุณถูกใครสักคนปฏิเสธ หรืออาจจะเป็นหลายคนไม่ต้องกังวลใจ ชีวิตนี้มันไม่เห็นเป็นไรหากใครปฏิเสธ เพราะว่าชีวิตของทางธุรกิจและการเติบโต มันเป็นเกมของตัวเลข ว่าคุณทำงานกับคนมากคนหรือยัง บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรไปต่อเลย แม้ว่าคุณจะถูกปฏิเสธ ใช่ครับ จิตใต้สำนึกอาจจะรู้สึกว่ากลัว หวาดระแวง ที่จะทำสิ่งนั้นในครั้งหน้า แต่นั่นคือเรื่องที่เป็นธรรมชาติมากๆ คุณจะต้องเรียนรู้ในการรับมือกับคำปฏิเสธ ยี่สิบหก จงหลีกเลี่ยงสิ่งที่สูบพลังของคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สภาพแวดล้อม ข่าวสารต่างๆ หรือแม้แต่อาหาร เครื่องดื่ม ทุกอย่างที่เป็นพลังงานลบ คุณจะถอยห่างไปให้หมด ยี่สิบเจ็ด จงรู้จักบริหารเวลาของตัวเอง อย่าบอกว่าฉันไม่มีเวลา เพียงแต่คุณเนี่ยไม่เคยบริหารจัดการเวลา จงจัดลำดับความสำคัญของเวลา ว่างานอะไรสำคัญที่สุด งานอะไรสำคัญรอง และคุณจะต้องกำหนดกฎเกณฑ์ให้ชัดเจนว่าเวลาไหนที่คุณจะพักผ่อน เวลาไหนที่คุณจะสงวนไว้เพื่อทำงาน อย่าให้คนอื่นเนี่ยมาแย่งเวลาของคุณไปจนหมด จนคุณเนี่ยไม่มีเวลาให้กับตัวเอง จงกำจัดสิ่งที่รบกวนคุณออกไปในด้านของเวลา ยี่สิบแปด จงทำงานที่คุณไม่ค่อยอยากจะทำก่อนเลย งานอะไรที่เป็นงานใหญ่งานช้าง และคุณเนี่ยเลือกที่จะผัดวันประกันพรุ่ง ให้คุณเปลี่ยนใหม่ ต่อไปนี้ คุณจะทำงานที่มันยาก และคุณไม่ค่อยอยากจะทำ ฝึกทำตัวให้ยุ่ง แต่ให้มุ่งผลลัพธ์ที่คุณอยากได้ และที่สำคัญ จงทำบันทึกรายการสิ่งที่คุณต้องทำด้วย อย่าไปยอมแพ้กับงานใหญ่ ให้ระบุวิธีการลงมือทำ ระบุกำหนดเส้นตายในการทำ และคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ เมื่อเริ่มอะไรทำให้จบ และทำงานยาก งานใหญ่ งานสำคัญ ยี่สิบเก้า จงทำชีวิตของคุณให้เป็นระเบียบมากขึ้น ทุกหนึ่งนาทีที่คุณจัดระเบียบ คุณจะได้เวลาหนึ่งชั่วโมงกลับคืนมาเสมอ ยกตัวอย่างเช่น ทุกเช้าก่อนเริ่มงานในแต่ละวัน ใช้เวลาสักสิบห้านาที เขียนแผนแล้วก็เขียนสิ่งที่คุณต้องทำ หรือว่าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดระเบียบเอกสาร หรือว่าจัดสรรเวลาสักสิบห้านาทีแต่ละวัน สะสางเอกสารบนโต๊ะให้เรียบร้อยเป็นต้น สามสิบ จงรู้จักปฏิเสธคนอื่นซะบ้าง และรู้จักให้ความสำคัญกับตัวเอง แนวทางสู่ความสำเร็จคือปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นหากคุณเลิกเกรงใจ และรู้จักปฏิเสธคนอื่นซะบ้าง สามสิบเอ็ด ตื่นแต่เช้าและนอนให้น้อยลงซะหน่อย ตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนั้นดีที่สุด อุปนิสัยแบบนี้จะส่งผลดี ทั้งสุขภาพ ความมั่งคั่งและสติปัญญา ข้อดีข้อแรกของการตื่นเช้าขึ้นหนึ่งชั่วโมงก็คือ คุณจะได้เวลากลับคืนมา สามร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงต่อปี คนที่ชอบอ้างว่าไม่มีเวลาก็คือเขาไม่จัดสรรต่างหาก เพราะฉะนั้นให้คุณตื่นตอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้น มันมีพลังวิเศษแฝงอยู่จริงๆ คือคุณนอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้า ทำให้คุณเนี่ยร่างกายเฟรช อย่าลืมนะครับว่าถ้าร่างกายสดชื่น คุณก็ทรงพลังและมีสติในการตัดสินใจในการลงมือทำได้ดีกว่าคนที่เขาเนี่ยแทบไม่ได้นอนเลย สามสิบสอง หยุดเสพสื่อบ้างก็ดี เลิกเสพข่าวทางโทรทัศน์ ข่าวที่เป็นลบ ข่าวซุบซิบนินทา จะทำให้คุณเนี่ยได้มีความเชื่อใหม่ที่ดีมากขึ้น สามสิบสาม มีหลายสิ่งในชีวิตที่คุณควรจะทำหรือต้องทำแต่ไม่ได้ทำ ลองนึกดูซิว่าคุณมีสิ่งที่ควรทำมากขนาดไหนในชีวิต ให้ลองเขียนออกมา เช่น ควรออกกำลังกาย ควรเข้ายิมให้บ่อยขึ้น ควรจะเลิกสูบบุหรี่ ควรจะรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เป็นต้น จริงๆแล้วคำว่าควรเนี่ยไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย เป็นแค่การสื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ดีพอ จากนั้นพลังในการใช้ชีวิตของคุณก็จะถูกสูบออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าความคิดและเพราะคำว่าควร ควรจะ มาพร้อมกับความรู้สึกผิดต่อตัวเอง และคุณกำลังโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา เขียนสิ่งที่คุณควรทำแต่ไม่ได้ทำออกมาให้หมด จากนั้นก็แค่ลืมมันไปซะ แล้วหลังจากนั้นให้คุณระบุว่าคุณอยากจะทำอะไรกันแน่ และตัดสินใจว่าจะทำมันเลย สามสิบสี่ จงเผชิญหน้ากับความกลัว ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า คุณจะเสียใจกับสิ่งที่คุณไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่คุณได้ทำลงไป จงกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว เพราะว่าคุณอาจจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพมากกว่าที่คิด ทุกครั้งที่คุณเนี่ยเกิดความกลัวให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า จะเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรขึ้น ถ้าเราเผชิญหน้ากับมัน ลองชั่งใจเปรียบเทียบดูว่า แล้วอะไรแย่กว่ากันระหว่างลองเสี่ยงกับไม่ทำอะไรเลย สามสิบห้า คุณสามารถรู้สึกกลัวได้ แต่ก็เพียงชั่วคราวเท่านั้น หากคุณจะรู้สึกกลัวก็รู้สึกไป แต่สุดท้ายคุณก็ต้องบอกตัวเองว่า สุดท้ายฉันก็ต้องลงมือทำอะไรสักอย่างอยู่ดี ให้บอกตัวเองแบบนี้ว่า ความกลัวมันเป็นเพื่อนยาก สามสิบหก จงกำจัดสิ่งน่ารำคาญใจให้หมดสิ้น สิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดจากสิ่งเล็กๆ เพราะฉะนั้นหากคุณปล่อยให้ความน่ารำคาญที่มันทำให้พลังงานของคุณ ความเชื่อของคุณ มันถดถอยลง มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรำคาญใจหงุดหงิดตลอดเวลา รวมไปถึงพลังงานตกด้วย และส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่คนพลังงานตกก็มักจะไม่ลงมือทำ เลิกทำ หรือทำทำหยุดหยุดนะครับ หรือหนักหน่อยก็คือหายไปเลยก็มีครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน ที่ไหนก็ตามที่คุณรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วหงุดหงิด ไม่สบายใจ อึดอัด พลังงานตก ถอยห่างจากสิ่งนั้นครับ สามสิบเจ็ด อะไรก็ตามที่คุณไม่ใช้คุณจะต้องทิ้งมันไป เช่น สะสางตู้เสื้อผ้าของคุณซะบ้าง ตู้รองเท้า อะไรไม่ใช้ให้ทิ้งไปให้หมด สามสิบแปด หนึ่งชั่วโมงที่สำคัญที่สุดของวัน คือเวลาที่คุณตั้งใจเอาไว้ว่าคุณจะทำอะไร ให้เติบโตและพัฒนาตัวเองมากขึ้น เช่น ในหนึ่งวันเนี่ยฉันจะอ่านหนังสืออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ในหนึ่งวันฉันจะออกแบบแผนงานหนึ่งชั่วโมง ในหนึ่งวันฉันจะนั่งสมาธิสวดมนต์ ทำอะไรก็ได้ที่เป็นการเติบโตให้กับตัวเอง สามสิบเก้า จงหาวัตถุประสงค์ของตัวเองให้เจอ และเริ่มทำในสิ่งที่คุณรัก วัตถุประสงค์ของการมีชีวิตไม่ใช่อยู่เพื่อหาความสุข แต่เป็นการอยู่อย่างมีความสุข มีประโยชน์ อยู่อย่างมีเกียรติ อยู่อย่างเห็นอกเห็นใจคนอื่น และมีชีวิตเพื่อสร้างความแตกต่าง จงบอกตัวเองว่า ฉันไม่ได้เกิดมาเป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยบนโลกใบนี้ แต่ฉันมีคุณค่ากับโลกใบนี้มากๆ สี่สิบ บางครั้งคุณก็ทำงานหนัก จงหาเวลาผ่อนคลายซะบ้าง เช่น เดินเล่น ชมสวน เวลาที่คุณได้เดินเล่นในช่วงเวลาเช้าตรู่หรือว่าตอนเย็น จะทำให้คุณได้รับพรให้วันนี้โชคดีทั้งวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณไปเดินสัมผัสกับอากาศในโลกภายนอกซะบ้าง เดินเล่นไปเดินเล่นมา เชื่อมต่อตัวเองเข้ากับธรรมชาติที่สวยงาม ดูพระอาทิตย์ขึ้นบ้าง พระอาทิตย์ตกดินบ้าง ถ้าคุณได้ลองเดินออกไปข้างนอก คุณจะเห็นไอเดียใหม่ๆ ทุกวันนี้จังหวะชีวิตเนี่ยมันเดินเร็วมาก ทำให้ทุกห้วงเวลาที่อยู่รอบตัว มันเต็มไปด้วยความเครียด แต่คุณจะเปลี่ยนใหม่ ทำให้ทุกเวลารอบตัวเต็มไปด้วยความสุข เช่น เดินเล่นแล้วก็ใช้เวลาว่างๆวันละหนึ่งชั่วโมง อยากให้คุณได้ลองทำดูนะครับ รีแลกซ์ ผ่อนคลาย และคุณจะมีไอเดียมากขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ไหม สรุป สี่สิบ นิสัยที่คุณทำตามได้เลย ที่คนสำเร็จเขาทำกัน ถ้าใครชอบพิมพ์ชอบให้ด้วยละกันนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับ สำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา เอ็น แอล พี ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ ของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา เอ็น แอล พี และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ